ก็เป็นเรื่องเครื่องหมายกับ สำนวนเนาะ ฝึกทำข้อสอบหลายๆเรื่องเราจะได้เก่งๆ เครื่องหมาย เราก็ใช้กันอยู่ทุกวันใช้เครื่องหมาย เครื่องหมายเยอะแยะใช่ไหมเครื่องหมายวรรคตอนเครื่องหมายจราจร เครื่องหมายทางการค้าสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ แต่อันนี้เป็นเครื่องหมายในภาษานะ เผื่อข้อสอบเขาเอามาถาม อันที่หนึ่งจุดเรียกว่าอะไรจุดอ่ะจุดที่เขาถาม เครื่องหมายที่หนึ่งจุด จุดใช้ตอนไหนจุดน่ะ จุดเรียกว่าอะไร จุดชื่อเล่นมันใช่ไหมมันต้องมีชื่อจริงด้วยเหมือนเราอ่ะเราก็มีชื่อเล่นชื่อจริง จุดเป็นชื่อเล่นมัน ชื่อจริงมันเรียกว่าอะไรจุดนะ เครื่องหมายจุด เรียกว่า จุดใช้ตอนไหน ในภาษาอังกฤษก็ใช้จบประโยคใช่ไหม ในภาษาไทยก็ใช้ตอนไหนอักษรย่อใช่ป่ะ อักษรย่อใช้จุดไงจังหวัดก็จอจานจุดนี้ใช่ป่ะชื่อไงเด็กชายจุดใช่ป่ะดช เรียกว่าอะไรในช้อยอ่ะ <laughs> อัฒภาคจุลภาคพินทุมหภาค ข้อไหนนะ ข้อสองทำไมคิดว่าข้อสอง เป็นจุดนะ เห็นไหมข้อสอบแบบง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็จะ พลาดพลั้งเสียคะแนนให้กับผู้อื่นได้ใช่ไหม จุดเรียกว่าอะไรคนเข้าใจผิดชอบเรียกว่าจุลภาคเขาเรียกว่าอะไรมหภาค นี่คือจุด <laughs> ถ้าจุลภาคก็หมายแบบไหน ลองนึกสิ จุลภาคก็หมายแบบไหน เราเคยเห็นแหละเดี๋ยวเราก็อ๋อ ในวิชาคณิตศาสตร์มีจุลภาคอะ เครื่องหมายอะไร ฮะ ไม่ใช่บวกลบคูณหารนะ <laughs> นึกดิในคณิตศาสตร์เจอเครื่องหมายอะไรอีก ไม่ต้องคิดไปไกลถึงขั้นรู้ถึงขั้นอะไรนะ เครื่องหมายอะไร ในคณิตศาสตร์เครื่องหมายนี้ใช่ไหม เรียกว่าอะไรลูกน้ำใช่ไหมชื่อเล่นมันอะลูกน้ำชื่อจริงมันชื่อจุลภาค คนชอบเข้าใจผิดอันนี้เรียกว่า อันนี้ใช่ไหมเรียกผิดใช่สลับกันจุดเป็นจุลภาคใช่ไหมแต่เพราะมันเป็นเหมือนแบบเล็กๆใช่ไหมเป็นจุนๆอ่ะ เดี๋ยวก็บอกไปเรื่อยๆทีละเครื่องหมายเนาะข้อ2เครื่องหมายอะไร ในรูปโจทย์เราไม่ต้องอ่านอะไรเราดูเครื่องหมายเพราะเขาถามเครื่องหมายแล้วใช่ไหม มีสัญญาประกาศบุพสัญญาอัญญประกาศยติพัง ตอบข้อ เครื่องหมายคำพูดใช่ไหมชื่อเล่นมัน ชื่อเครื่องหมายคำพูดใช่ไหม ชื่อจริงมันชื่ออะไร เครื่องหมายคำพูดใช้ตอน พูดอะในนิยายใช่ไหมในเรื่องอย่างเงี้ย หรือว่าตอนเราคัดลอกงานผู้อื่นมาใช่ไหมตอนเราทำบทความตอนเราเขียนหนังสือทำวิจัยอะไรก็ว่าไป เราต้องใส่เครื่องหมายคำพูดให้เขาด้วยไม่งั้นเขาจะหาว่าเราก๊อปปี้นะเขาก็จะจับเราติดคุกได้ เรียกว่าเครื่องหมายอะไรเนี่ยเราตัดช้อยไหนทิ้งก่อน หรือว่า ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเลยใช่ไหม สัญญาประกาศบุพสัญญา อาจจะถ้าเราจะเดาละอะไรเราลองคิดว่าเราจะเดาข้อไหน มันน่าจะชื่อว่าอะไร ถ้าเราจะเดา ว่าข้อไหนข้อไหนดี ข้อสาม ข้อสามข้อหนึ่งเหรอใช่ไหมมันคุ้นๆใช่ไหมมันต้องเป็นประกาศใช่ไหมเพราะว่าเป็นคำพูดใช่ไหม เครื่องหมายอัญญะถูกแล้วข้อสาม อัญญประกาศ ถ้าสัญญาประกาศคือเครื่องหมายอะไร สัญญาก็คือเส้นใต้ ขีดนั่นแหละสัญญาเน้นข้อความใช่ไหมใช้เน้นข้อความ ตอนประถมใช่ไหมคุณครูก็ชอบเธอกลับไปขีดเส้นใต้มาน่ะใช่ไหม กลับไปขีดมา คือเส้นใต้ใช่ป่ะ ต่อไปข้างหมายอีกบุพสัญญา เราก็เคยเห็นแหละเคยใช้แหละแต่เราไม่รู้ว่ามันชื่อว่าบุพสัญญา ข้อห้า บุพสัญญา เครื่องหมายนี้ ใช้ตอนไหนเครื่องหมายเนี้ย ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่เราต้องการจะ เขียนข้อความซ้ำใช่ไหม เขียนข้อความซ้ำอะ เหมือนกับข้างบนอะ สมมุติเราจะเขียนบุพสัญญาอีกบรรทัดหนึ่งแล้วก็เขียนอย่างนี้ลงมาเรื่อยๆอะ เราไม่ต้อง copy ใหม่ เหมือนเป็นเครื่องหมาย copy อะ บุพสัญญา บุพะแปลว่าก่อนอะ เหมือนกับเรื่องบุพเพสันนิวาสอะ ใช่ไหมความรักที่มีกันมาตั้งแต่ก่อนอะ บุพะก็แปลว่าก่อนสัญญาก็แปลว่าเขียนเนี้ยเขียนเหมือนคำก่อนหน้าเครื่องหมายบุพสัญญายติพังอะยติพัง นี่เราก็เคยเห็นแหละแต่เราไม่รู้มันชื่อว่าอะไรใช่ไหม อันนี้ไม่มีชื่อเล่นนะ อันนี้มีชื่อเล่น เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายเนี่ย ขีดแดดอะในเราชอบเรียกว่าเครื่องหมายแดดอะ ใช้อะไรขั้นคำใช่ไหมใช้ขั้นคำเวลาเขียนอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะไรคำว่า ใช่ไหมปลาอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ยใช้ขั้นคำใช้ขีดละก็ได้ใช่ไหม เหมือนคำที่ยังไม่หมดบรรทัดแล้วก็ขีด ละอย่างนี้แล้วเราก็ไปขึ้นบรรทัดใหม่เหมือนคำมันฉีกออกจากกันนะ ในภาษาอังกฤษก็เรียกว่าแดชใช่ไหม ใช้ตอนที่แบบไม่ต้องการเขียนก็ได้ใช่ไหมช่องว่างไว้เรากรอกเอกสารนะ แล้วขีดเครื่องหมายนี้ ไม่ได้หลายเครื่องหมายนะ6ข้อ3ข้อใดควรใช้เครื่องหมายไมยมก ไมยมกเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะแปลว่าแฝดแฝดก็คือเหมือนกันใช้ซ้ำกันนะเนี่ยยมกอะยมกแปลว่าแฝด อันนี้อาทิตย์ที่แล้วมีใช่ไหมเรื่องประโยคอะที่เคยถามไปใช่ไหมเขาไปดูที่ที่ต่างจังหวัด ใช่ไหม ที่ที่หนึ่งมันเป็น สถานที่ใช่ไหมกับคำบอกตำแหน่งใช่ป่ะไปดูที่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม คำที่หนึ่งมันเป็นสถานที่คำที่สองเป็นคำบอกที่ใช่ไหม ดังนั้นข้อสี่ก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ ตำรวจไล่กวดจับผู้ร้าย ผู้ร้ายพยายามหนีใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้อง เว้นวรรคใช่ไหมข้อนี้ถึงจะถูกต้อง ใช้เครื่องหมายมายมกไม่ได้ ฉันทำการบ้านบ้านคุณยายใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเว้นวรรคใช่ป่ะเดี๋ยวตอบข้อสามใช่ไหม คุณยายนอนอยู่ก็เผลอหลับไป มันก็จะมีวิธีใช้เครื่องหมายปยมุขอีกอันนั้นไม่เป็นไรข้อสอบเขาไม่ถามหรอกว่าใช้ยังไงใช่ไหม ข้อ4พยัญชนะไทยมี44ตัวกอไก่ขอไข่คอควาย ไปยานใหญ่ฮอนกฮูก ควรอ่านว่าอย่างไร คุณครูเคยสอนอ่านไหมที่โรงเรียนไม่สอนใช่ไหม เขาแค่บอกว่ามันคือเครื่องหมายไปยานใหญ่เฉยๆไหม <laughs> แต่อีกเครื่องหมายนึงใช่ไหมเครื่องหมายที่7ใช่ไหมไปยานใหญ่ ที่เราชอบอ่านว่า9รอ9อ่ะ อันนี้เครื่องหมายไปยานเรียกว่าเครื่องหมายไปยาน อ่านว่าอะไรดีละละถึงและอื่นๆต่างๆแล้วเราก็ลองแทนช้อยเข้าไปในเครื่องหมายดู ว่าตอบข้อไหนดี มันมีวิธีอ่านสองวิธีเนาะ ตัดข้อไหนทิ้งก่อนต่างๆใช่ไหมตัดทิ้งได้ก่อนเลยข้อสี่ไม่ใช่แน่นอน ก็เหลือละละถึงและอื่นๆถ้ามันอยู่ข้างหลังมันจะอ่านว่าอะไร อย่างเช่นสวนคุณลุงของฉันปลูกต้นมะม่วงมะพร้าวมะนาวส้มโอแล้วก็ไปยันใหญ่อย่างเงี้ยนะมันจะอ่านว่าอะไร แต่อันนี้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม ถ้าตัวอย่างที่อาจารย์ยกเมื่อกี้นะก็ใช่ไหมมีต้นมะม่วงมะพร้าวมะนาวส้มโอ และอื่นๆอันนั้นมันจะอ่านว่าและอื่นๆดังนั้นข้อนี้ไม่ต้องอ่านว่าละถึง ก็คือละไปจนถึงฮอนกฮูกอ่ะ ละตัวที่สี่ไปจนถึงตัวฮอนกฮูกนะตอบข้อสอง อ่านว่าละถึง ก็ไก่ขอไข่คอควาย ละถึงฮอนกฮูกเพราะว่ามันเยอะขี้เกียจเขียน แต่ถ้ามันอยู่ข้างหลังเป็นอย่างเช่นกอไก่ขอไข่คอควายถ้าไม่มีฮอนกฮูกอ่ะมันจะอ่านว่าและอื่นๆอ่านได้สองแบบ ข้อห้าเราเจอแล้วใช่ไหมตอบข้อ หนึ่งใช่ไหม อยู่บน กระดานใช่ไหม ก็เหลือเครื่องหมายอะไรที่ยังไม่รู้นักขาลิขิตใช่ไหมคือเครื่องหมายอะไรนักขาลิขิต ชื่อจริงมันใช่ไหมนักขาลิขิต ข้อแปดนักขาลิขิต คือเครื่องหมายอะไร ติ๊กตอกเดาก็ได้ เหลือเครื่องหมายอะไรอีกอะที่เรายังไม่รู้อะ นักขลิขิต นักขะนักขะนักขะแปลว่าอะไร ลิขิตแปลว่าอะไรเขียนใช่ไหม ลิขิตแปลว่าเขียนอย่างเช่นพรหมลิขิตอะใช่ไหม การเขียนชะตาชีวิตของพระพรหมอะที่เรามีความเชื่อว่าพระพรหมลิขิตชีวิตเรามาแล้วอะก็คือเขียนชีวิตเรามาแล้วเขาเลยเรียกว่าพรหมลิขิต ลิขิตแปลว่าเขียนลิขิตแปลว่าจดหมายก็ได้จดหมายของพระสงฆ์เนี่ยเรียกว่าลิขิต นั้นนักขะแปลว่าอะไร นักขะแปลว่าเล็บดังนั้นมันก็คือเครื่องหมายอะไร วงเล็บใช่ไหม มันเหมือนเอาเล็บจิก มันเหมือนเอาเล็บเขียนลงไปอ่ะเราเคยเอาเล็บจิกเนื้อตัวเองใช่ไหมเวลายุงกัดอ่ะ ที่มันเป็นตุ่มแล้วเอาเล็บจิกลงไปอ่ะมันจะเป็นรูปแบบนี้ใช่ป่ะเขาเลยตั้งชื่อเครื่องหมายว่านักขลิขิต เหมือนกับคำว่าสุนัขอ่ะใช่ไหมก็คำเดียวกันใช่ไหม สุนัข สุนัขอ่ะก็มีคำว่าเล็บใช่ไหม สุนัข ถ้าไม่เอาไม้หันอากาศออก มันก็มีนักขาใช่ไหม สุแปลว่า สวยใช่ไหม สุนัขก็คือสัตว์ที่มี เล็บสวย ก็คือหมา หมามันเล็บสวยไหม เคยเห็นเล็บหมาไหม คนเมื่อก่อนเขาอาจจะเห็นว่าเล็บหมามันสวยก็เลยตั้งชื่อมันว่าสุนัข แปลว่าผู้ที่มีเล็บสวยเล็บงาม ในสมัยนี้ก็คืออะไรผู้หญิงใช่ไหมที่ชอบทำเล็บอะ เรียกว่าสุนัขใช่ไหม <laughs> ใช่ป่ะ เหมือนกับคำว่าสุกรใช่ไหมกรแปลว่าอะไร กรแปลว่าอะไร หมูสุกรแปลว่าหมูใช่ไหมหมูมันมีอะไรสวยงามอ่ะ กรแปลว่ามือใช่ไหมสุกรก็แปลว่าสัตว์ที่มี มือสวย เท้าหมูอ่ะ คนเมื่อก่อนเขาก็ตั้งตามสิ่งที่เขาเห็นนั่นแหละ ต่อไป ที่อยู่หลังพิพิธภัณฑ์อ่ะเครื่องหมายอะไรนะอยู่บนกระดาน เครื่องหมาย ยติภังค์ใช่ป่ะเครื่องหมายแดดที่บอกไปว่า มันต้องฉีกคำเพราะว่ามันจบบรรทัดพอดีอ่ะ เหมือนเราพิมพ์บทแล้วมันเด้งลงมาอีกคำหนึ่งอ่ะ ที่จริงเขาต้องใส่เครื่องหมาย ยติภังค์ด้วย แต่คนไทยแบบไม่ค่อยนิยมใช่ไหมมันยุ่งยากนี่ใช่ป่ะแล้วคุณครูที่โรงเรียนก็ไม่ค่อยเน้นด้วยใช่ไหมไม่ได้ปลูกฝังกันมา ข้อ7มหภาคก็อยู่บนกระดานใช่ป่ะรู้หมดแล้ว มหภาค มีลบเนาะ ที่9ที่9เครื่องหมาย เครื่องหมายทับใช่ป่ะ10มันจะมีเครื่องหมายทับ ใช้ตอนไหนเครื่องหมายทับมา แบ่งใช่ไหมแบ่งห้อง เหมือนเราเรียนใช่ไหมประถมศึกษาปีที่6/1 6/2 6/3ใช่ป่ะ ใช้แบ่งเพื่อให้เลือกอีกใช่ไหมเวลาเราไปกรอกข้อมูลหรือว่ากรอกอะไรใช่ไหมก็จะมีตำบล ทับ แขวงอย่างนี้ใช่ไหมก็ให้เราเลือกเอาอันหนึ่งใช่ไหมนายทับนางสาวทับ นางใช่ไหม แบ่งข้อความเป็นส่วนๆให้เราเลือก ข้อ8เมื่อกี้ก็เฉลยไปแล้วเนาะ ย่อคำให้มันสั้นลง ย่อคำ ไม่ใช่อักษรย่อนะย่อคำอ่ะ เหมือนที่มี ใช้เครื่องหมายอะไรดี ปยาน้อยใช่ป่ะเหมือนกับชื่อกรุงเทพใช่ไหมที่ตอนนี้ก็มีเป็นข่าวเป็นคราวใช่ไหมการเปลี่ยนชื่อกรุงเทพใช่ไหมภาษาอังกฤษอ่ะ ใช้เป็นคำทับศัพท์แทนใช่ป่ะ
ภาษาคาราโอเกะ
ใช้ภาษาคาราโอเกะนั่นแหละเขาเรียกว่า ถ้าทางภาษาถ้าคนที่เขาเรียนภาษาจะเขาจะแบบถอดทางเสียงอ่ะ เขียนให้มันตามเสียงเลย เหมือนกับคำว่าสุวรรณภูมิเคยเห็นใช่ไหม มันจะบางทีมันจะเขียนว่าสุวรรณภูมิกับสุวรรณภูมิอ่ะ เคยเห็นไหมมันจะมีมิข้างหลังด้วยตามป้ายอ่ะ บางที่เขาเขียนว่าสุวรรณภูมิบางที่เขาเขียนว่าสุวรรณภูมิเขาเรียกว่าเขียนตามการอ่านกับเขียนตามตัวอักษรอ่ะ ภาษาไทยมันมีมิด้วยภาษาอังกฤษเขาก็เลยใส่มิไปด้วยอย่างเงี้ย ไม่รู้ราชบัณฑิตเขาคงว่างเขาคงไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่รู้จะคิดคำไหนอะไรก็เลยเปลี่ยนชื่อกรุงเทพเล่นๆ แค่ชื่อภาษาไทยเราก็จำไม่ได้เลยใช่ไหมชื่อเต็มมันอะกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์น่ะใช่ไหม ราชบัณฑิตอย่างเงี้ยแหละผู้ส่งต่างๆใช่ไหม ผู้มีความรู้ต่างๆข้อ9เครื่องหมายที่10ของเราเลยเนี่ยเข้าในใช้ทับไม่ถูกต้อง มันก็จะมีการอ่านใช่ไหมบางทีข้อสอบก็จะเห็นว่าในข้อใดอ่านไม่ถูกต้องใช่ไหม อย่างเช่นบ้านเลขที่ 91/475 ใช่ไหมมันต้องอ่านแบบนี้ใช่ป่ะ ไม่ได้อ่านว่า 91/475 ใช่ไหมข้างหลังต้องอ่านเรียงตัวเนาะ เหมือนกับ กอไก่ใช่ป่ะ นักเรียนเว้นวรรคครูเข้าใจกันไม่ต้องใช้เครื่องหมายทับใช่ไหม เพราะนักเรียนไม่ได้แบ่งกับครู ข้อมูลก็อ่านได้ใช่ไหมความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ป่ะ